ในคลิปนี้ครับจะมาเล่าถึงการพาลูกชายของผมเนี่ยไปถ่ายรูปกับพี่แป้ง zbing z กัน ซึ่งยูทูบเบอร์เนี่ยมันก็มีอยู่หลายสายด้วยกัน แต่ถ้าสาย cast เกมแล้วต้องคนนี้เลยครับ พี่แป้ง zbing z นั่นเอง ลูกผมชอบมากติดตามทีเดียวนะ โดยคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมาเล่าเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยเคยได้พาลูกชายเนี่ยไปถ่ายรูปกับพี่แป้งกันนะครับ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยนะครับ ขอบอกไว้ก่อน เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในวันเด็กปี 2017 นะครับ ผมเนี่ยก็คิดกันนะครับกับภรรยาว่าเอ๊ะวันเด็กปีเนี่ยจะไปไหนกันดี พาลูกไปไหนดีนะ ปรากฏว่าเราก็คิดกันว่าห้างที่เราคุ้นเคยก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ในเซ็นทรัลเวิลด์ปีนั้นเนี่ยนะครับมีงานของ MCOT ก็คืองานของช่อง 9 นั่นเอง เหมือนกับเรียกภาษาเราคือช่อง 9 การ์ตูนนั่นแหละ ก็จะมีตัวการ์ตูนมาโชว์ มีวันพีซมีลูฟี่ นามิดราก้อนบอลโยไคเนี่ยมาโชว์นะครับ เราเนี่ยก็ไปที่นั่นกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่ห้างเปิด 10 โมง เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์กันจนถึงประมาณบ่ายๆก็คือบ่าย2บ่าย3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อยู่แล้วเราก็ดูงานไปเรื่อยๆเดินเล่น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอแล้วที่นี่พอแล้วแต่เราก็ยังไม่อยากจะกลับบ้านอ่ะเหมือนมันยังแหมมันยังไม่อิ่มมากับงานวันเด็กปีนี้อ่ะก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดว่าเอ๊ะ ไปไหนกันดีนะ ไปไหนต่อดี ก็ปรากฏว่าไปเจองานครับของ Online Station ที่ Union Mall ก็เลยเฮ้ยเราไปงานนี้กันเลยดีกว่า งานวันเด็กของ Online Station ที่ Union Mall เราก็เลยขับรถครับออกจาก Central World ขับไปที่ Union Mall เมื่อไปถึง Union Mall เนี่ยเราก็ตรงขึ้นไปที่งานครับงานจัดอยู่ที่ชั้น 6 นะอุ้ยคนเยอะแยะมากมายของขายเพียบ เป็นแบบของขายก็จะมีแบบพวกสมุดเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นของนัก cast เกมอ่ะคือนัก cast เกมของ Online Station เนี่ยในสังกัดเขาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายคน แต่ละคนก็จะมีสินค้ามาขาย เราก็ได้ซื้อสมุดมาด้วยเป็นสมุดของพี่แป้งนั่นแหละนะแล้วเราก็เดินดูในงานมีอะไรให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมด ระหว่างนั้นเนี่ยเราเดินเดินเราก็หันไปเฮ้ยพี่แป้งนี่หว่า คือพี่แป้งเนี่ยกำลังอยู่บนโต๊ะกำลังแบบแจกลายเซ็นน้องๆ ถ่ายรูปกับน้องๆอยู่ เราก็เอาสิ ลูกเราก็ชอบอ่ะ หันไปถามลูกเอาไหมลูก ถ่ายรูปกับพี่แป้งเอาไหมต่อคิว ลูกบอกเอาสิพ่อเอา แล้วก็มีพนักงานของเขายืนอยู่ใกล้ๆพอดี เราก็เลยถามเขาว่าจะไปถ่ายรูปกับพี่แป้งเนี่ยต่อคิวตรงนี้ใช่ไหม พนักงานก็บอกว่าใช่ครับ แต่ว่าคิวมันปิดแล้ว ผมก็เลยบอกไปว่าไม่เป็นไรคิวยาวก็รอได้ ขอด้วย พนักงานเขาก็เลยบอกว่าพี่รอได้แต่พี่แป้งเนี่ยจะตายอยู่แล้วครับพี่ดูพี่แป้งดิโอ้โหผมหันไปดูคิวนี่ยาวแล้วแบบโอ้พี่แป้งนี่ต้องถ่ายรูปกับเด็กนะแล้วก็แจกลายเซ็นนะครับคิวเยอะมากอ่ะคือแบบพี่แป้งนี่ยิ้มจนโอ้โหยิ้มจนปากแห้งไปหมดแล้วอะครับเด็กเยอะจริงๆแฟนคลับเขาเยอะเขาโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วหางแถวเนี่ยยาวแบบที่พนักงานเขาบอกเลยอ่ะผมก็เลยหันไปบอกลูกว่าลูกเขาปิดคิวแล้วอ่ะลูกซึ่งลูกผมก็น่ารักนะ คือเขาก็เข้าใจอ่ะไม่ได้โวยวายไม่ได้ร้องไห้งองแงอะไร แต่ก็สังเกตได้ว่ามีซึมๆแหละ ไม่ได้ร้องไห้แต่ซึมๆเหมือนกัน ก็เลยถามลูกว่า เราจะเอาอะไรอีกไหมนอกจากสมุดพี่แป้งแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องเขียนอะไรต่างๆเอาไหมเอาเป็นแบบปลอบใจไปก่อนนะเพราะว่าวันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะลูกนะครับผมขากลับเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยลูกเขาก็นั่งซึมๆอ่ะเนาะเขาคงแบบคิดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็ขับรถอยู่ก็หันหน้าไปมองภรรยาแล้วก็หันไปมองลูกที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วก็มองหน้ากับภรรยาอีกทีนึงแล้วก็แบบพูดกับลูกว่าพ่อกับแม่ก็ไม่รู้อ่ะว่ามันมีงานนี้ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่แป้งจะมาก็เลยแบบไม่ได้หาข้อมูลมาไงเราก็มาช่วงที่เขาใกล้ปิดแล้วอ่ะลูกพี่แป้งเนี่ยก็โอ้โหถ่ายรูปกับเด็กจนพี่แป้งจะเป็นลมอยู่แล้วว่าเด็กเยอะมากเลยอ่ะพ่อกับแม่ขอโทษทีนะลูกนะไม่รู้จริงๆแล้วก็แบบบอกตรงๆนะผมก็สารภาพเลยว่า ผมเนี่ยกับภรรยาเนี่ยก็รู้นะว่าลูกชายอ่ะชอบพี่แป้งอ่ะแต่ก็ไม่คิดว่าแบบโอ้ยจะชอบขนาดนี้จะอยากไปถ่ายรูปด้วยขนาดนี้อ่ะเพราะว่าลูกเราก็ดูแหละดู YouTube พี่แป้งเขาอ่ะแต่ว่าลูกก็ไม่เคยพูดว่าอยากจะไปเจอไม่เคยพูดอะไรพวกนี้เลยเราก็เลยสัญญากับลูกว่าเอาอย่างนี้ละกันลูกเดี๋ยวพ่อแม่หาก่อนงานไหนงานหน้าเนี่ยมีพี่แป้งเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเจอตัวแล้วต้องไปถ่ายรูปไปขอลายเซ็นพี่แป้งให้ได้เลยนะลูกนะพ่อกับแม่สัญญาเลย กลับไปบ้านครับเราก็ทำอย่างที่สัญญากับลูกเลย search หาเลยงานต่อไปที่พี่แป้งจะไปเนี่ยงานไหน search เลยปรากฏว่ายังไม่มีข่าวคราวว่าจะมีงานไหนที่พี่แป้งจะไป เราก็ไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่มีเราก็เช็คเรื่อยๆครับเช็คไปทุกวันเช็คไปทุกวันไม่มีเฮ้ยวันนึงเจอ เดือนมีนาครับจะมีงาน Extreme Game 2017 คือจัดโดยบริษัท Electronic Extreme พี่แป้งเนี่ยจะมางานนี้ด้วยเราก็ตั้งใจว่าจะไปงานนี้กันพาลูกไปถ่ายรูปกับพี่แป้งให้ได้แล้วทำไมรู้ไหมฮะงานนี้เนี่ยมันจะมีงานแข่งเกม Ragnarok ด้วยซึ่งเป็นเกมที่ผมเล่นพอดีผมก็เลยเอาละพาลูกไปถ่ายรูปพี่แป้งให้ได้ต่อคิวนานเท่าไหร่ก็จะสู้แล้วถ้าเวลาเหลือผมก็จะไปดูการแข่งขันเกม Ragnarok ของผมด้วย ซึ่งพอวันงานก็มาถึงครับ 12 มีนาคม 2017 วันนั้นเป็นวันอาทิตย์เราก็ออกเดินทางจากบ้านกันบ้านผมเนี่ยอยู่พุทธมณฑลเดินทางไปแฟชั่นไอแลนด์ซึ่งระยะทางจากบ้านไปเนี่ยก็คือ51กิโลเราก็กะเวลาว่าเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านให้เอาไปแบบว่าถึงที่นู่นพอดีห้างเปิดเลยคือกะว่าจะแบบห้างเปิดคิวเปิดปุ๊บขึ้นไปงานตั้งแต่ต้นเลยเพราะคิดว่ายังไงเนี่ยคนต้องมารอถ่ายรูปกับพี่แป้งเยอะมากๆเหมือนเดิมแน่นอนเราไปถึงแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยก่อนห้างเปิดแป๊บเดียวคือไปยืนรอประตูห้างเปิดประมาณ5นาทีได้พอห้างเปิดแล้วเนี่ยเราก็รีบเข้าไปในห้างเลยแล้วเราก็รีบขึ้นไปสถานที่จัดงานเลยที่อยู่ชั้น5ของแฟชั่นไอแลนด์ก็ปรากฏว่างานอ่ะยังไม่เริ่มยังไม่เปิดประตูงานยังไม่เปิดเลยก็คืองานอ่ะเขาจะเปิดเที่ยงเราเนี่ยก็เห็นพนักงานเขาเนี่ยกำลังจัดงานกันอยู่จัดซุ้มจัดบูธเตรียมของหยิบของออกมาอะไรเงี้ยเราก็เดินเข้าไปถามเลยว่าพี่แป้งเนี่ยจะมางานนี้ด้วยใช่ไหมพี่แป้งเนี่ยจะมากี่โมงปรากฏว่าน้องพนักงานคนนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แป้งจะมากี่โมงเขาก็หันไปถามทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะพนักงานที่อยู่ตรงนั้นทุกคนเลยว่าพี่แป้งจะมากี่โมงปรากฏว่าตรงนั้นนะครับไม่มีใครรู้เลยว่าพี่แป้งจะมากี่โมง เราก็เอ้ยไม่มีใครตอบได้เลยเนี่ยแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรยังไงพี่แป้งอ่ะมางานนี้แน่นอนเพราะว่าตามกำหนดแล้วมันมีอ่ะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรประตูเปิดเที่ยงเดี๋ยวเรามาเลยงั้นตอนนี้เติมพลังกันก่อนเช้าๆยังไม่ได้ทานอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็เลยคิดว่าอ่ะลงไปหาอะไรกินก่อนก็แล้วกันเราก็ลงไปที่ชั้นล่างกันเข้าไปที่ร้าน Starbucks ก็สั่งกาแฟทานนะครับลูกทานโกโก้แล้วเราก็แบบว่าพวกขนมปังเบเกอรี่อะไรต่างๆเนี่ยสั่งมาทานกันนั่งอยู่บนโต๊ะซึ่งในระหว่างที่ทานเนี่ยคุยกันไปทานไปแล้วเราก็แบบคอยมองดูเวลาอยู่ตลอดเนาะเพราะว่ากลัวขึ้นไปช้าไงเราอยากจะเป็นคิวแรกลูกเราต้องแบบแหมต้องวันเนี้ยต้องเอาให้ได้เลยทีนี้ระหว่างคุยกันเนี่ยนั่งกินกันไปเนี่ยลูกผมก็แบบเฮ้ยทำไมเขามองอะไรก็ไม่รู้แบบตาค้างอย่างเงี้ยมองแบบ ผมก็เลยหันมองไปตามลูกว่าลูกมองอะไรปรากฏว่าพี่แป้งอ่ะยืนสั่งกาแฟอยู่ครับพี่แป้งยืนสั่งกาแฟอยู่ซึ่งพอพี่แป้งสั่งกาแฟเสร็จเนี่ยพี่แป้งก็เหมือนจะรู้ตัวนะว่ามีแบบรังสีสายตาของเด็กบางคนที่มองอยู่พี่แป้งเนี่ยก็หันไปมองเลยครับก็ประสบตากับลูกของผมพอดีพี่แป้งเนี่ยก็พยักหน้าให้ลูกผมนะประมาณว่าแบบมาเลยน้องอย่างนี้เลยลูกผมก็ลงจากเก้าอี้แล้วก็เดินไปหาพี่แป้งนะพี่แป้งก็โอบลูกผมเนาะแล้วก็แบบย่อตัวลงนิดๆอะไรอย่างนี้โพสท่า ผมก็ถ่ายรูปให้ลูกชายนะครับลูกชายกับพี่แป้ง พอถ่ายรูปเสร็จเท่านั้นยังไม่พอพี่แป้งเนี่ยก็น่ารักมากเลยถามเลยว่ามีอะไรมาให้เซ็นไหม ผมก็เตรียมมาแล้วสมุดที่พี่แป้งสมุดพี่แป้งที่ซื้อจากงานวันนั้นน่ะผมก็ยื่นไปให้ลูกครับลูกก็ยื่นไปให้พี่แป้งพี่แป้งเนี่ยก็เซ็นชื่อในสมุดครับสรุปก็คือได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ลายเซ็นพี่แป้งตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเลยอ่ะลูกชายผมเนี่ยก็พอได้ลายเซ็นแล้วถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็ยังได้ยืนคุยกับพี่แป้งอีกสักพักนะเพราะว่าพี่แป้งเขายังรอกาแฟเขาอยู่ไงจนพนักงานของ Starbucks เนี่ยเขาเรียกชื่อพี่แป้งไปรับกาแฟพี่แป้งเขาก็ขอตัวนะคะแล้วเขาก็ ไปรับกาแฟของเขาลูกผมเนี่ยก็เดินกลับมานั่งกินที่โต๊ะเราเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราตั้งใจนะสิ่งที่เราหวังอย่างยิ่งเลยเนี่ยว่าจะต้องต่อคิวสักเท่าไหร่นะครึ่งค่อนวันหรือว่าต่อคิวกันทั้งวันเนี่ยเราก็จะสู้เราก็จะส่งรูปเราขึ้นไปถ่ายรูปกับพี่แป้งไปขอลายเซ็นให้ได้เลยแต่ว่ากลายเป็นว่ายังไม่ทันเริ่มงานเลยครับภารกิจของเราเรียบร้อยไปแล้วได้ถ่ายรูปกับพี่แป้งเรียบร้อยลูกผมเนี่ยก็ยิ้มหน้าบานเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยตอนเนี้ยพองานเปิดเนี่ยเราทั้ง3คนก็คือ enjoy กับงานมากสนุกมากเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้ไปดูแข่งเกม Ragnarok ที่เกมที่ผมเล่นด้วยเนาะแล้วก็จะมีโชว์ด้วยนะวันนั้นมีโชว์จาก The Masked Singer ด้วยนะตอนนั้นกำลังแบบซีซั่นแรกเลยกำลังมันมากๆเลยทีเดียวแล้วพี่แป้งเนี่ยก็ยังขึ้นไป cast เกมสดๆกันบนเวทีอีกด้วยโอ้ happy มากครับสนุกมากในงานเกมครั้งนี้ครับเราอะอยู่กันจนงานปิดเลยนะตั้งแต่เริ่มจนงานปิดจนการแข่งขันจบจนแบบมอบถ้วยกันเลยอะประมาณ ผมไม่แน่ใจว่า3 ทุ่มกว่าหรือ4 ทุ่มแล้วไม่แน่ใจอะครับวันนั้นกลับบ้านไปสบาย happy เลยแต่นี่ก็ยังไม่หมดนะครับผมลูกผมเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับพี่แป้งอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวเนี้ยไม่ได้ถ่ายกับพี่แป้งแค่คนเดียวนะถ่ายกับแก๊งพี่แป้งอีกหลายคนด้วยงานที่ว่านี้ก็คืองาน Thailand Game Show จัดเดือนพฤศจิกายนปี 2017 นั่นแหละเราก็ไปกันเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านที่ชอบไปงานเกมอยู่แล้วเราก็ไปงานนี้กันด้วยงานนี้เนี่ยคือเราอ่ะรู้ว่าพี่แป้งเนี่ยจะไปงานนี้ด้วยแต่ว่าเราก็คุยกับลูกแล้วแหละว่าลูกในงานนี้เนี่ยถึงพี่แป้งเนี่ยเขาจะไปนะแต่ว่าเราก็คงจะไม่ไปต่อคิวถ่ายรูปแล้วล่ะลูกนะเพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วนะลูกแล้วก็ให้คนอื่นเขาถ่ายบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่มีเวลาอยู่ในงานนี้มากสักเท่าไหร่เราจะอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองคือไปตอนกลางวันแล้วก็เย็นๆก็กลับอ่ะไม่ได้อยู่กันนานแบบตั้งแต่โอ้โหงานเริ่มจนงานปิดเหมือนกับงานที่แล้วโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปดูได้เราไปดูพี่แป้งอาจจะ cast เกมได้อะไรดูได้แต่ว่าไม่ไปต่อคิวแล้วนะลูกผมก็เข้าใจแล้วเราก็รับทราบกันเราก็ไปถึงงาน Thailand Game Show ทีนี้เนี่ยในปีนั้นเนี่ยจัดกันที่สยามพารากอนพารากอนฮอลล์เราก็ไปกันดูเราก็เดินดูไปมีบูธเกมมากมายมีขายของมีอะไรต่างๆแล้วก็ไปยืนดูพี่แป้งเนี่ย cast เกมบนเวทีโชว์ด้วยพอพี่แป้งเขา cast เกมจบเนี่ยเขาก็เหมือนเดิมลงมาข้างล่างแล้วก็มาตั้งบูธให้เด็กเนี่ยมาต่อคิวถ่ายรูปขอลายเซ็นเหมือนเดิมแต่ว่าลูกผมเนี่ยก็ไม่ได้ลบเล้าอะไรเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าวันนี้เราจะไม่ไปต่อคิวถ่ายรูปแล้วนะ ลูกผมก็เข้าใจเป็นอย่างดีครับเราก็โอเคเดินดูในงานต่อไปหาอะไรกินต่างๆนานาเดินไปพารากอนชั้นล่างกินนู่นกินนี่แล้วก็เดินกลับขึ้นมากินขนมอะไรอย่างเงี้ยฮะไปไปมามาปรากฏว่าตอนเรากลับขึ้นมาบนงานอีกทีเนี่ยคิวถ่ายรูปแจกลายเซ็นอะไรเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วคือเขาเลิกแจกลายเซ็นเลิกอะไรกันไปหมดแล้วก็ยังแต่งานเกมยังไม่เลิกนะแต่คิวของพวกพี่แป้งเนี่ยคือเขาหมดแล้วเขาแจกคิวเขาอะไรหมดแล้วไม่มีพี่แป้งอยู่แล้วเราก็ยังเดินในงานอยู่สนุกสนานนะเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้แต่ก็เอาหันไปเจอแก๊งพี่แป้งอ่ะยืนอยู่ในงานกันคือไม่ได้มีพี่แป้งคนเดียวอ่ะมีพี่เคียวพี่กิตอยู่ด้วยคือเขาก็เดินดูในงานเหมือนกันอ่ะหลังจากเขามาทำงานถ่ายรูปกันกับเด็กๆเสร็จแล้วอ่ะเขาก็มาเดินเที่ยวต่อไงปรากฏว่าก็ได้เข้าไปถ่ายรูปกับพี่แป้งพี่เคียวพี่กิต3คนเลยทีเดียว ก็เลยกลายเป็นว่าตอนแรกเนี่ยการที่เราจะไปถ่ายรูปกับพี่แป้งเนี่ยโอ้ยมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินแล้วเราก็ผิดหวังไปแล้วนะในครั้งนั้นน่ะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยจังหวะที่เราจะได้ถ่ายรูปกับพี่แป้งจริงๆเนี่ยพอมันได้จังหวะแล้วมันง่ายมากเลยอ่ะไม่ต้องต่อคิวลูกเนี่ยได้ถ่ายรูปถึง2ครั้งเลยแบบง่ายๆเลยอ่ะโห เรียกได้ว่า happy มากๆ แล้วก็ภารกิจครั้งนี้เนี่ยแหมมันถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่คนอย่างผมมากๆเลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องเกมเนี่ยที่บ้านผมก็มองว่ามันเล่นได้นะคือถ้าเกิดว่าลูกจัดการกับเรื่องราวที่โรงเรียนเสร็จแล้ว การบ้านเสร็จแล้ว เตรียมตัวจะไปโรงเรียนวันรุ่งขึ้นเสร็จแล้วต่างๆ นานาเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยลูกเล่นเกมได้ แล้วก็พ่อกับแม่เองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบดูเกมเหมือนกัน คือถ้าย้อนกลับไปสมัยตอนเราเด็กๆเนี่ยเวลามีคนมาถามว่าเราอยากเป็นอะไร เราก็มักจะตอบว่าอยากเป็นหมอเป็นวิศวะ เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครู คือคำตอบมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ยแหละ แต่พอมาสมัยนี้แล้วเนี่ยเวลาถามเด็กๆว่าอยากเป็นอะไรคำตอบแต่ละอย่างเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยอ่ะเด็กก็ตอบกันมามีอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมาย แล้วหนึ่งในคำตอบที่ได้ยินมากที่สุดคงจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูกของผมเองเนี่ยก็อยากจะเป็นนัก cast เกมเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน ผมก็เลยอ่ะอยาก cast เกมก็ลองให้ลูกทำดูทำอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะฮะ คืออย่างนี้ YouTube เนี่ยลูกผมเนี่ยไม่ได้ทำ cast เกมแบบเป็นคลิปนะ คือลูกผมเนี่ย stream สดเลย เล่นกันแบบสดๆอ่ะ ทีนี้ YouTube เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีกฎอยู่ว่าห้ามเด็กแบบเด็กเล็กๆอ่ะ stream เกมคนเดียว คือพูดง่ายๆว่าในการ stream เนี่ยมันจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย ลูกผมก็ stream ไปคนเดียวไงแล้ว YouTube เนี่ยมันก็จับได้ว่าลูกผมเด็ก แล้วก็เรียกได้ว่าทำผิดกฎอ่ะเพราะว่าเป็นเด็กไป stream เกมคนเดียว YouTube เนี่ยก็เลยตัดการ stream นี้ทิ้งซะ แล้วก็ไม่ให้ช่องของลูกผมเนี่ยทำการ stream อีกเลย ก็คือไม่ได้ปิดช่องลูกผม ช่องลูกผมเนี่ยสามารถลงคลิปได้ แต่ห้าม stream โอ้ยแต่ช่องนี้มันสร้างมาเพื่อ stream ไง ก็เลยแบบ fail กันนิดนึงอะครับ แล้วก็ในเมื่อมัน stream ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเปิดช่องใหม่อะแล้วเราก็ยังไม่มีเวลายังไม่มีแรงที่จะไปเปิดช่องใหม่นะเพราะว่าช่องเก่าเนี่ยก็สะสมคนดูได้พอประมาณแล้วทีเดียว เพราะว่าการที่จะทำช่องใหม่เนี่ยตอนที่ลูกผมจะ stream เนี่ยผมก็คงต้องไปนั่งอยู่ในเฟรมกับลูกแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีเวลาทำสักทีเนี่ยผมก็ยังรู้สึกผิดกับลูกอยู่ก็ตั้งใจว่านอกจาก cast เกมแล้วเนี่ยก็จะให้ลูกทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาชอบ ลองทำดูไปก่อน ลองทำหลาย ๆ อย่าง เขาจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะใครมีลูกมีเด็ก ๆ เนี่ยถ้าเขามีความสนใจอะไรอยากจะทำอะไร อย่าลืมส่งเสริมเขาด้วยนะครับ เพราะว่าลูกของเราเนี่ยเด็กๆของเราอาจจะเจอเส้นทางใหม่ๆในอนาคตก็เป็นได้ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงมีประสบการณ์กันยังไง หรือว่าเด็กๆที่บ้านเนี่ยมีไอดอลเป็นใครนะครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ